ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงไก่คู่เด็ดคู่มันประจำวันอาทิตย์นี้นะครับ องศาฟาร์มนะครับ ตัวนี้นะครับเขาว่าเด็ดนะครับ ชนะอันกันหน่อยมานะครับสามเที่ยวนะครับ น่าติดตามมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คู่ต่อสู้ของเขานะครับ เด็กเพชรนะครับ วันที่ตีกับโอรสสวรรค์ก็มันมากนะครับ คู่นี้นะครับ ใครพลาดถือว่าพลาดหนักเลยนะครับ เด็กเพชรตัวนี้นะครับ ชนะ ชนะมาคมมากนะครับ ตีตาตลอดนะครับ ตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเด็กเพชรนะครับ เป็นกำลังใจให้สองซุ้มสองฟาร์มกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ เป็นเด็กรุ่นๆแล้วนะครับสองเดือนแล้วนะครับ เหลือสี่ตัวจากห้าตัวนะครับ ตายไปหนึ่งตัวนะครับ ดูแม่นะครับ แม่สวย ลูกนะครับ เริ่มจะดูออกตัวผู้ตัวเมียแล้วนะครับ ไก่สองเดือนนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับ มาจากซุ้มเพชรคลองใหญ่นะครับ เป็นลูกไก่ของซุ้มเพชรคลองใหญ่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ